สวัสดีครับ Jangmak นะครับ วันนี้มาแนะนำเกมเกมหนึ่งนะครับผม ชื่อ VampireSurvivors นะครับผม ตอนนี้ผมเล่นไป 20 กว่าชั่วโมงแล้วผมว่ามันสนุกมาก สามารถซื้อได้ใน Steam นะครับผม ราคาอยู่ที่อยู่ 63 บาท ถูกมากเนาะ เป็นเกมประเภทคล้ายๆแทนไกกับ 1942 นะครับผม แบบ roguelike เกมนะครับผม เป้าหมายของเกมก็คือง่ายสุดนะครับ มีเป้าหมายอันเดียวเลย เลือกตัวแล้วรอดไว้ครึ่งชั่วโมงก็พอนะครับผม ฟังแล้วมันก็จะง่ายมากเนาะ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันยากนะ คลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงเกมทั้งหมดมีอะไรบ้างแล้วการผสมไอเทมยังไง แล้วก็ Hidden Code ของเกมนะครับผม อ่ะ มาเลย เกมนี้ประเภท Auto Attack นะครับผม เราไม่ต้องหาปุ่มที่จะ Attack นะ มันก็จะ Attack เองนะครับผม แล้วใช้แค่บนหลังซ้ายขวาที่จะเดินอย่างเดียวนะครับผม แล้วมันเล่นยังไงก็คือถ้าฆ่า monster ที่มาจากทุกทางนะครับผม แบบมันมาจากทุกทางเลยข้างบนซ้ายขวาหลังแบบขวาบนอะไรเงี้ยมาทุกทางเลย ฆ่า monster ที่มาแล้วเก็บคริสตัลที่ monster ตกนะครับ แล้วถ้า level up ก็จะมีสิทธิ์ที่จะเลือกไอเทม 3 อันมากสุด 4 อันนะครับผมแล้วก็เลือกไอเทมแล้วฆ่าต่อไปฆ่าต่อไปจนถึงครึ่งชั่วโมงนะครับผม มาพูดถึงหน้าแรกของเกมดีกว่า ถ้าเข้ามาในหน้าแรกนะครับ ก็จะเห็น 4 ปุ่มนี้เลย Achievement Collection Start Power Up นะครับ พูดถึง Achievement ก่อน ก็คือเป็น mission ของเกมที่เราเล่นอยู่นะครับผม อันนี้ก็คืออยู่ถาวรนะ ถ้าเราผ่าน Achievement อ่ะ ก็คือ mission สำเร็จแล้วมันก็จะ unlock นะครับผม มันดีตรงไหนก็จะมีไอเทมที่มันยังไม่ตกสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม ก็จะถ้าทำ quest ตรงนี้อ่านไปเรื่อยๆ มันก็จะมี quest อันนี้ก็เป็นแหวนที่ตกได้ อันนี้ก็เป็น weapon ที่เราสามารถจะเลือกได้อย่างนี้นะครับผม ก็คือสเกลที่เราจะเลือกไอเทมมันจะเยอะขึ้นนะครับผม ข้ามมาที่ collection นะครับผม ก็จะเห็นไอเทมที่เรามีอยู่แล้ว มันไอเทมที่สามารถจะตกในเกมเองได้นะครับผม ไอเทมที่เราสามารถจะเลือกในเกมได้เนาะ และที่มันเป็น question mark เนี่ย เราต้องไปหา quest อันไหนยังไม่ได้ทำก็คือไปดูที่ achievement ได้เลยนะครับผม ข้ามมาที่ power up นะครับผม มันก็จะเป็น passive ที่มันจะอยู่ถาวรในเกม ถ้าเราเลือกตัวละครตัวไหนก็แล้วแต่ มันก็จะติดกับตัวตลอดตลอดนะครับผม ถ้าเราซื้อปุ๊บ อย่างนี้เลย ง่ายเลย ซื้ออย่างนี้นะครับผม แต่ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเรามีเหรียญแบบแค่ 1,000 แต่ว่ากดปุ่มเนี้ย เอ้ย เสียดาย300 ไม่ต้องห่วงที่จะ refund นะครับผม refund ฟรีนะครับ ไม่ต้องจ่ายตังค์นะ refund power up ปุ๊บ เงินคืนมาทันทีเลยนะครับผม ก็คือไม่ต้องกลัวที่จะกดปุ่มผิดนะครับผม มันสามารถจะ refund ได้ตลอดเลย แล้วมาที่สตาร์ทนะครับผม ตอนนี้ผมมี 10 ตัวนะครับผม แต่จริงๆแล้วถ้าเริ่มจาก ศูนย์น่ะก็จะมีแค่ตัวอันโทนิโอตัวเดียวนะครับ เพื่อที่จะเปิด 10 ตัวครบนะครับผม ต้องไปดูที่ achievement นะครับผม แต่ละตัว mission มันไม่เหมือนกัน แล้วถ้า เราทำ achievement เสร็จ บางตัวก็จะยังอยู่ยังติดอยู่ question mark กับ unlock นะครับผม เราต้องใช้ coin coin ก็คือเกมในเกมนะครับผม เราต้องใช้ coin ที่จะเปิดตัว unlock ตัวนี้นะครับผม แต่ coin ที่เราใช้ไปตรงเนี้ยก็คือไม่สามารถจะคืนได้นะครับผม เข้ามาในเกมนะครับผม ถ้าเข้ามาในเกมอ่ะอย่างที่บอกนะครับ monster ก็จะมาจากทุกทางเลยบนซ้ายซ้ายขวาขวาบนโอ้ยมาจากทุกทางเลย เก็บคริสตัลแล้ว level up เราสามารถจะเลือกไอเทมได้นะครับผม แล้วในเกมถ้าดูดีๆ มันก็จะมีก้อนหินที่มีติดไฟอยู่ข้างบนนะครับผม ถ้าทำอันนั้นแตกอ่ะก็จะมีไอเทมตกนะครับผม ก็จะเป็น coin หรือว่าไก่ที่มันจะเพิ่มเลือดเราให้อย่างนี้ นอกเนื่องจากนั้นก็มีแบบ stopwatch อะไรเยอะมากแล้วครับผม ลองเล่นดูแล้วก็จะรู้นะครับผม และข้ามมาอันต่อไปก็จะเป็นวิธีการผสมไอเทมในเกมนะครับผม อันนี้มันไม่ได้อยู่ในเกมนะครับ แต่ว่าเราสามารถจะดูจากยูอันนี้เลยแล้วเราสามารถจะผสมได้นะครับผม พูดก็คือช่องแรกก็จะเป็น active item นะครับผม ถ้าเราเลือก active item อ่ะ มันก็จะ auto attack แบบอัตโนมัติตลอดไปเลยนะครับผมในเกมนะ แล้วช่องที่อยู่ 2 ก็คือเป็น passive item นะครับผม มันจะมีสามารถจะเพิ่มเลือดเรา 10%หรือว่าลด cooldown เพิ่มพลังของ weapon อย่างนี้ก็มีนะครับผม แล้วช่องที่อยู่ขวามือสุดก็จะเป็น ไอเทมที่สำเร็จแล้วไอเทมแบบพิเศษมากๆเลย แรงแรงมากนะครับผมบอกเลยนะ แล้ววิธีการผสมก็คือไอเทมที่อยู่ช่องหนึ่งแหละครับ ต้องถึงเลเวล8ก็คือ max level ของไอเทมนะครับผม แต่ว่าไอเทมที่อยู่ช่อง2อ่ะเป็นเลเวล1ก็ได้ แค่เก็บไว้ก็พอนะครับผม ถ้า active item level 8 แล้ว passive item level 1 ปุ๊บ ถ้าเราเปิดกล่องในเกมอ่ะก็จะมีโอกาสที่จะได้ของที่อยู่ขวามือมากมากนะครับผม ตอนนี้เกมเนี้ยในเกาหลีมันเป็นฮิตมาก เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสตรีมเมอร์หรือว่าคนทั่วไปเขาก็เล่นกันนะครับผม เพราะว่ามันเป็น killing time game นะครับผมง่ายมากไม่ต้องเครียด เออ โชคดีก็ผ่านอย่างเงี้ยนะครับผม และสุดท้ายเราก็จะบอก hidden code ที่ สังกัดเขาไม่ได้ปิดไว้นะครับผมเขาก็เปิดเผยนั่นแหละ ก็คือถ้าใช้โค้ดเนี้ยก็คือไม่ต้องห่วงว่าตัวเองขี้โกงหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าทุกคนอ่ะใช้ไปหมดแล้วตอนเนี้ย <laughs> นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ